Boarding Pass ดูเหมือนจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่ง หลังจากที่พนักงานตรวจ Boarding Pass แล้ว ให้ใช้มันอย่างชาญฉลาด สอด Boarding Pass ด้านหนึ่งไว้ใต้เคสโทรศัพท์ของคุณ และอีกด้านสอดเข้าไปใต้สลักโต๊ะถาด ฟังดูแปลกๆ แต่ชาว Reddit คนนี้ลองแล้ว และผมคิดว่าเขาไม่ได้มีเที่ยวบินที่น่าเบื่อเลยเพราะโรงหนังชั่วคราวนี้ เคยช็อปหนักซะจนคุณอยากมีมือเพิ่มสัก2-3มือไหม ครั้งต่อไปที่คุณออกไปผจญภัยในซุปเปอร์มาร์เก็ต อย่าลืมพกตะขอ carabiner ติดตัวไปด้วย เจ้านี้จะช่วยทำหน้าที่แทนมือเสริม คุณจะได้ถือทุกอย่างที่คุณซื้อในช่วงลดกระหน่ำ summer sale ด้วยมือทั้งสองของคุณ แค่ห้อยถุงพลาสติกทั้งหมดไว้กับตะขอ carabiner และเพื่อไม่ให้เจ็บมือ ผมขอแนะนำให้คุณทำด้ามจับแบบผ้า มีนักกีฬาตัวยงในนี้บ้างไหม ข้อนี้สำหรับคุณ ถ้ากระเป๋าของคุณไม่มีซิปหรือกระดุม และคุณไม่อยากจะทำกุญแจ เงิน หรืออะไรก็ตามที่คุณใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงขณะวิ่งหาย คุณจะต้องใช้หนังยาง แค่รัดกระเป๋าจากด้านในเหมือนที่ชาว Reddit คนนี้ทำ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการโดนล้วงกระเป๋าและช่วยคนที่ระแวงว่าจะทำของหายได้ด้วย อีกหนึ่งเคล็ดลับการออกกำลังกาย บางครั้งถุงเท้าก็มีตะเข็บด้านในซึ่งอาจจะทำให้คุณเป็นแผลขณะวิ่งได้ ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งถุงเท้าเหล่านี้แล้วซื้อใหม่ แค่สวมถุงเท้าที่คุณมีกลับด้าน ชาว Reddit คนนี้อัจฉริยะชัดๆเลย ในกรณีที่คุณสงสัยว่าธนบัตรมูลค่า 100 ดอลลาร์ในมือนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า คุณก็ใช้เคล็ดลับวิเศษนี้ได้ เห็นเส้นยืนยันความถูกต้องสีฟ้านี่ไหม มันดูเหมือนว่าถูกทออยู่ในกระดาษ ตอนนี้พับแบงค์ให้เส้นสีฟ้าอยู่ตรงหน้าคุณ และกระดาษงอไปข้างหลังเล็กน้อย หยิบเข็มและลองสอดเข้าไปใต้รอยพับที่คุณเห็น ถ้าแบงค์เป็นของจริง คุณจะเห็นว่ามีช่องว่างในแบงค์ของคุณจริง ๆ เรื่องของเรื่องคือ โดยปกติแล้วเงินปลอมไม่มีคุณลักษณะนี้ เนื่องจากในกรณีส่วนใหญ่ มันไม่มีหลายชั้นเพื่อให้ทำแบบนี้ได้ ร่องรอยเปียกๆที่ไม้ปั๊มทิ้งไว้บนพื้นนั้นดูน่ารังเกียจ แม้ว่าคุณจะล้างมันให้สะอาดแล้วก็ตาม เพราะงั้นในครั้งต่อไปให้แน่ใจว่าได้ทำให้แห้งหลังใช้ วิธีที่ดีที่สุดคือสอดไว้ใต้ฝารองจนกว่าจะแห้ง เคยเห็นสายรัดพวกนี้บนรถเข็นสินค้าไหม คุณดัดแปลงมันเพื่อใส่เครื่องดื่มของคุณได้ ใช่ มันค่อนข้างจะดูเถื่อนไปหน่อย ผมอยากให้มีที่วางแก้วในรถเข็นทุกคันจัง สำหรับผู้ที่ชอบนอนในห้องรับรองสนามบิน ข้อนี้ช่วยชีวิตคุณได้เลย เพื่อปกป้องกระเป๋าถืออันมีค่าของคุณ ให้คล้องกระเป๋าของคุณไว้กับเท้า ใช่ การสะพายไว้ที่แขนขาดูเหมือนจะได้ผลมากกว่า แต่ไม่ใช่ว่ากระเป๋าทุกใบจะทำแบบนั้นได้ คุณใช้เคล็ดลับนี้ในสถานที่แออัดอื่นๆได้ ชาว Reddit คนนี้ใช้วิธีนี้ในบาร์และดูเหมือนว่าจะได้ผลดี นอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับในการร่อนแป้งด้วยวิธีที่เร็วที่สุดอีกด้วย น่าแปลกที่คุณต้องมีอุปกรณ์นวดเพื่อใช้วิธีนี้ ดูซิว่าคุณทำได้เร็วแค่ไหน และไม่ต้องเขย่าเองอีกต่อไป ยางลบสักชิ้นจะช่วยคุณควบคุมกระจกรถยนต์อัตโนมัติได้ดีขึ้น หมาของชาว Reddit ตัวนี้ค่อนข้างตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้นั่งรถ มันมักจะเผลอกดสวิตช์กระจกด้วยอุ้งเท้า ชาว Reddit แค่ใส่ยางลบที่พอดีเข้าไปในช่องนั้น และปัญหาก็ได้รับการแก้ไข นึกภาพตามนี้นะ คุณเจ็บคอ พอไปปรึกษาแพทย์ เขาก็สั่งยาพ่นคอให้คุณซึ่งได้ผลอย่างมหัศจรรย์ แต่มีข้อเสียข้อเดียวคือคุณทนรสชาติไม่ได้เลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ และสำลีก้านช่วยคุณได้ แค่ทายาพ่นคอข้างในคอเพื่อหลีกเลี่ยงต่อมรับรสบนลิ้นของคุณ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแฟนตัวยงของกาแฟดำ ถ้านมหรือครีมเทียมของคุณดันหมด ก็มีเคล็ดลับอยู่ แค่ใส่ไอศกรีมลงในเครื่องดื่มของคุณแทน มันจะทำให้รสชาติกาแฟดั้งเดิมนุ่มนวลขึ้น เทียนบางเล่มมักจะละลายจนเป็นรู ยิ่งใช้นานเท่าไหร่ รูก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเท่านั้น และสุดท้ายไส้เทียนก็ไหม้หมดแต่ยังมีเทียนเหลืออยู่มาก เพื่อไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้น คุณก็ทำหมวกสวยๆที่ทำจากอลูมิเนียมฟอยล์ให้เทียนได้ เมื่อคุณจุดเทียนและปิดด้วยแผ่นนี้แล้ว ความร้อนจะกระจายอย่างสม่ำเสมอและทำให้เทียนทั้งเล่มละลาย ช่องตรงไม้กระดานพวกนี้สร้างความรำคาญได้ และอาจทำลายลุคห้องของคุณ คุณปิดช่องนี้ด้วยชอล์กเหมือนกับที่ชาว Reddit คนนี้ทำ คุณมีช้อนส้อมน่ารักชุดนี้ที่ย่าทวดทิ้งไว้ให้ แต่มันสีขุ่นมัวตามกาลเวลา และน้ำยาล้างจานก็ช่วยไม่ได้ แต่น้ำร้อน เบกกิ้งโซดา เกลือ และอลูมิเนียมฟอยล์ช่วยคุณได้ แค่ผสมทั้งหมดในภาชนะเดียวและจำไว้ว่าควรแช่แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์ไว้ในน้ำ จากนั้นคว้าช้อนส้อมและจุ่มลงในส่วนผสม มันได้ผลทันที ดูซิว่าชาว Reddit นี้ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน เทปพันสายไฟช่วยคุณปรับไม้ปาเก้โดยไม่ทำมันพังได้ ถ้าคุณเห็นรอยแยกและจำเป็นจะต้องย้ายแผ่นไม้ปาเก้ ให้คว้าเทปพันสายไฟมาติดกับกระเบื้องแล้วดึง กระเบื้องจะย้ายไปยังตำแหน่งที่ควรเป็น เพื่อให้ถ้วยดูดสุญญากาศยึดเกาะได้ดี ให้ทาวาสลีน วิธีนี้จะทำให้ติดได้ดีขึ้น และครั้งต่อไปถ้าติดไม่อยู่ก็แค่ทาวาสลีนซ้ำ ไม้พายธรรมดาอาจมีประโยชน์ไม่เฉพาะในครัวเท่านั้น แต่ในห้องนอนด้วย ครั้งต่อไปที่คุณเปลี่ยนผ้าปูที่นอน ให้ใช้ไม้พายสอดเข้าไประหว่างเตียงกับฟูก ชาว TikTok คนนี้ใช้เคล็ดลับนี้ประจำ ซึ่งช่วยปูเตียงได้แบบเดียวกับที่ทำในโรงแรม บางคนชอบสะสมลูกเบสบอล แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะวางมันไว้บนชั้นวางเพราะพวกมันมักกลิ้งหนี คุณใช้ฝาขวดเป็นที่วางลูกเบสบอลได้เหมือนกับชาว Reddit คนนี้ ในกรณีที่คุณไม่ชอบดีไซน์ของฝา ให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วระบายสีมัน กระป๋องใส่ซุปมะเขือเทศและอาหารกระป๋องอื่นไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ บางครั้งคุณแค่อยากได้ส่วนหนึ่งของกระป๋องเท่านั้น แต่ส่วนที่เหลือเก็บไม่ได้เมื่อคุณเปิดฝาแล้ว โหลนูเทลล่าเป็นเคล็ดลับช่วยชีวิตในกรณีแบบนี้ ฝาของมันพอดีกับกระป๋องดีบุก เคยสังเกตไหมว่ามีคราบเหนียวติดอยู่ที่ก้นถ้วยน้ำยาซักผ้าของคุณ มันทำความสะอาดค่อนข้างยาก เพราะงั้น ครั้งต่อไปที่คุณซักผ้า ให้โยนมันลงไปในถังซักด้วยเลย คุณใส่ถ้วยน้ำยาซักผ้าลงในเครื่องซักผ้าได้ทุกครั้งที่ซักผ้า เพราะทำแบบนี้จะไม่มีสิ่งสะสมตกค้างและถ้วยจะสะอาดอยู่เสมอ สมมุติว่าคุณมีแม่เหล็กฮาร์ดดิสก์2ชิ้น และมันฝรั่งทอด1ถุง พวกมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เกี่ยวแน่นอน ครั้งต่อไปที่คุณกินอิ่มเกินกว่าที่มันฝรั่งทอดหมด ให้ปิดถุงด้วยแม่เหล็ก2ชิ้น พวกมันจะไล่อากาศและเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปิดถุงกินต่อ รสชาติก็จะเหมือนเดิม คุณใช้มันจนหมดเกลี้ยงได้ ชาว Reddit คนนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเชื่อมก้อนสบู่ที่เหลือกับก้อนใหม่ได้ยังไง ทั้งสองก้อนนี้แปะติดกันตอนที่ถูสบู่ ถ้าวิธีนี้ไม่สะดวกสำหรับคุณ งั้นก็สร้างสรรค์และทำสบู่เหลวจากสบู่ก้อนที่เหลือแทนก็ได้ เมื่อคุณรวบรวมสบู่ก้อนเล็กๆได้พอแล้ว ให้ขูดมันแล้วละลายในเตาไมโครเวฟและเติมน้ำลงไป คุณปรับปริมาณเองได้ ยิ่งเติมน้ำมากเท่าไหร่ สบู่ก็จะยิ่งเหลวมากขึ้นเท่านั้น คุณยังเพิ่มกลีเซอรีนเหลวเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นได้ ทิ้งส่วนผสมไว้เป็นเวลา 24 ชั่วโมง เท่านี้คุณก็จะได้สบู่เหลว DIY ของคุณแล้ว